พร้อมกันกราบ อิมินา สักการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้นปะทมัมปิพุทธังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่งปะทมัมปิธัมมังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่งปะทมัมปิสังฆังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่งทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สองทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉ มะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สองทุติยามปิสังฆังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยามปิพุทธังสารนังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยามปิธัมมังสารนังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยามปิสังฆังสารนังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สาม กะ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยามุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่โกหกหลอกลวงสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล สีเลนะนิพุติงยันติจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุ เอาครับตอนนี้ตั้งนะพร้อมกัน